ไปที่ตึก Futurium
อะไรนะ ผมอ่ะ
เราจองตั๋วมาแล้ว
Futurium Museum ศูนย์นวัตกรรมแห่งอนาคต เป็นพิพิธภัณฑ์น้องใหม่แกะกล่องตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับพิพิธภัณฑ์พระราม 9 อำเภอคลองหลวง ปทุมธานีค่ะ ตัวพิพิธภัณฑ์แยกเป็น 2 โซน คือ Innovation World ซึ่งมีทั้งหมด 7 แกลเลอรี่ และ Job World ซึ่งอยู่บริเวณชั้น 4 ซึ่งจะเป็นที่ที่ให้เด็กๆ ได้ทดลองทำอาชีพที่ตัวเองสนใจในอนาคตค่ะ
น้ำท่วมแล้วก็วางแผนในการอพยพนั่นเองนะครับก็จะมีใบพัด ที่ เจ้าหน้าที่ ยกใบพัดขึ้นไปเพื่อเจ้าหน้าที่ แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อยู่ในพื้นที่สูงได้นั่นเอง เราก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของสิ่งเพื่อ
หุ่นดีนะ
ไปได้เลยนะครับ
อืม
อันนี้นะครับเป็นการจำลองที่วัดเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนนะครับของประเทศเกาหลีนะครับชื่อว่าซึกโกกีนะเกิดในสมัยราชวงศ์โชซอนนะครับ
Futurium Museum จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการอีกครั้งในช่วงปลายปี 2568 อย่าลืมติดตามข่าวสารแล้วมาเที่ยวกันนะ